ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บครับผม
ั บ
MarchChutavuth ครับ
ผมโคจิจากวง Snowman ครับ
ฟลุ๊คณธัชครับ
ยูโดทันทัศน์ครับ
ครับพวกเราสี่คนนะครับจากซีรีส์ Dating Game นะครับ เดทเกมนี้ต้องได้ใจนาย happy นะ ช่วงนี้ผม happy พี่หนุ่มแบบว่าอะไรหลายอย่างมาลงตัวอย่างปีนี้มันผมก็มีเอ่อมีงานแสดงที่เราแบบเอ่อเรื่องนี้เราก็แบบตั้งใจก็ทุ่มเทมากๆ แล้วก็มีฝั่ง YouTube มีบริษัทที่มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นได้ทำงานแบบหลากหลายมากขึ้นอืมแล้วแบบสองขามันกำลังเอ่อแข็งแรงปีที่ผ่านมาก็เลยแบบสนุกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายดี ถ้าถ้า part งานแสดงอ่ะพอเราแบบมีบทบทใหม่ๆ เข้ามาเราก็จะรู้สึกมี passion กลับมาแบบกลับใหม่อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนแบบด้วยความที่มันต้องเปลี่ยนบทไปเรื่อยๆอ่ะเราเลยรู้สึกแบบท้าทายอยู่ตลอดอืมส่วนส่วนเอ่อบริษัทที่ทำเนี่ยมันก็มีน้องๆมีน้องๆในบริษัทเราสิบคนที่เราต้องแบบคอยดูแลเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่ง
อ๋อชีวิตน่าสนุกมากนะครับป่ากับญี่ปุ่นก็มีงานใช่ไหม แล้วก็มาที่ไทยก็มีงาน
อืม
ดีใจมาก แล้วก็มันทุกวันมีงานเยอะนะ ทำไมมีงานเยอะอย่างนี้
อันนี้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 คือบ่นหรือว่าอะไร
ไม่ใช่บ่น
เออ
ดีใจ
ดีใจนะ
ใช่ มีทำงานเยอะดีใจ
เออ
อ่ามีงานเท่ากับมีเงิน
มาก มีเงินใช่ครับแต่มันมาทำยากอยากอืมทำได้ทุกวันนั้นทำงานดีใจมากเลยก็でもやっぱこのドラマはやったことによってすごい変わったけどね、やっぱり。うん、やっぱりその本当に考え方が変わった。なんか他のしここの仕事がすごいハードやし楽しかったから、日本での仕事がねすごいなんかこう順調、これのおかげでなんか楽しく仕事できてる、全部においてこれのおかげで。ยากแต่มันสนุกครับครับ
อ่า อืม
จริงๆก็อย่างปีที่แล้วก็ยังไม่ได้มีซีรีส์อะไร on นะครับ เรื่องนี้ก็เอ่อมาเป็นซีรีส์ยาวที่ได้กลับมา on อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้กลับมามีผลงานให้ทุกคนได้ให้แฟนๆได้ติดตามอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงใหม่ๆ แล้วก็ได้เล่นกับพี่ยูโดอีกครั้งครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนกัน จริงๆมันก็มีงานที่แบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยครับส่วนมากไปญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบ บินไปต่างประเทศแล้วก็เป็นงานแบบส่วนมากจะรับเป็นอีเวนต์รับเป็นพวกงาน fan meet อะไรเงี้ยมากกว่าครับปีนี้เราค่อนข้างที่จะแบบกลับมาทำงานแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปเรียนต่ออีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่เราต้องดูแลอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็อยากโฟกัสงานในวงการกับชีวิตส่วนตัวที่มันเป็นเรื่องเรียนอะไรอย่างงี้มากกว่า
เอาจะไปเรียนต่อเนี่ย
ใช่ฮะ
เอาที่ไหน
ที่จุฬานะครับใกล้ๆนี่เองไม่ได้ไปไหนไกลเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีงานที่เราต้องทำอีกหลายอย่างอะไรเงี้ยก็เรียนที่นี่ไปแล้วก็ควบคู่กับการทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยปริญญาโทครับปริญญาโทศิลปะการละครนะครับการแสดงครั้บผม
อ๋ออ๋อรุ่น โอ ขยันนะ
ใช่
สุด
ไปเรียนต่อ เราไปเรียนต่อบ้างไหมไปเรียนต่อกันไหม
จริงเหรอ
เออไปเรียน
เรียนเหรอ
ผู้เรียนไม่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 เรียน
ผมไม่เรียนไม่เรียน ไม่ไหว
จริงก็
พอๆกันไหมหมายถึงว่า
เออเพราะซีรีส์ถ้าแบบนั้นเป็นทางของซีรีส์ก็ก็ก็ตั้งแต่ Make a Wish นะครับที่ที่ที่ใช่ที่ที่เป็นยาวเนาะแล้วก็มาเป็นเรื่องนี้เลย แต่ว่าในอนาคตก็จะมีที่จะเป็นแบบซีซั่นสองแล้วก็เป็น
ที่ถ่ายด้วยกันไหมเนาะ
ที่จะถ่ายด้วยกันอีกนะครับผมแล้วก็จะมีไป ผมจะมีไปต่างประเทศบ่อยกับบริษัทไปแบบไปไปขายงานซีรีส์ขายอะไรเงี้ยครับก็ ก็ดีครับคือเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกนะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เรา ได้ทำและการแบบการคุยงานการดีลงานกับแบบระดับ ผู้บริหารของบริษัทอื่นของแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่ามันมันก็สนุกดีฮะแล้วก็น่าประทับใจ <laughs> ไปหลายประเทศเลยครับช่วงที่ผ่านมา เอาจริงตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเข้ามาอยู่ในในวงการละกันเพราะว่ามันแค่ใช้คำว่าเหมือนจับพลัดจับผลู มาเป็นนักแสดงดีกว่าเพราะว่าตอนที่เรา จะจบตอนมหาวิทยาลัยตอนปตรีเนี่ยคือเรามีวางแผนแล้วว่าเราอ่ะ จะไป work and study ที่ต่างประเทศที่อเมริกาแต่ว่าพอดีว่าเราเจอพี่เอสุภาชัยก่อนแล้วเราก็ มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในวงการมันก็เลยความฝันการที่จะไปอยู่ต่างประเทศตอนนั้นเราก็เหมือนมันก็จบลงแต่ว่าการที่เราได้มาอยู่ในเส้นทาง นี้มันก็ทำให้ เราได้เจออะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเราชอบอย่างเช่นคือการแบบการแสดงหรือการทำงานอาจจะตอนนี้อาจจะเป็นการทำเบื้องหลังการที่แบบได้ไปคุยธุรกิจกับต่างประเทศผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ก็ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าประทับใจ ระดับของการที่แบบค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆในหลากหลายอาชีพอะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วเริ่มเข้าวงการก็ ก็หลายปีก็รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะครับไม่คิดว่าชีวิตตัวเองมันจะมาอยู่จุดนี้ได้เพราะว่าจากเด็กแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่ที่ตัวเองไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมาเป็นนักแสดงมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็มันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปในหลายหลายๆด้านในทิศทางที่ดีขึ้นเรารู้สึกว่าการที่เรามาอยู่ในวงการนี้มันทำให้เราแบบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความคิดอะไรหลายๆอย่างเพราะเราเจอแบบ
เออ
โลกที่มันแบบว่าหลากหลายแล้วก็เจอผู้คนที่มันหลากหลายแล้วเราก็ได้เรียนรู้แล้วมันก็สอนอะไรเราหลายอย่างมากอะไรเงี้ยครับเราชอบแสดงเพราะว่าเรารู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้รู้จักคนมนุษย์มากขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy ในการที่เราได้ไปรับบทเป็นตัวละครที่มันหลากหลายได้เข้าไปสวมบทบาทต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกเรามีความสุข
この業界入ってじゅうはちねんになって、やっぱちっちゃい頃からやってきたけど、ちっちゃい頃はやっぱりそのなんか部活みたいな感覚でやってたけど、やっぱ大人になるにつれて僕のやってる仕事が人の人生に影響が出るっていうことを感じたので、なんか一つ一つの仕事に対して責任を持ってやるようになったし、なんか一つでもなんかなんか自分が元気ない時にその笑顔をファンに向けちゃったらファンが心配しちゃうから、できるだけそのテレビの前とかではみんなに笑顔を与えたいし、でもその不安な時は甘えてもいいんだけど、なんかそういうふうにちっちゃい頃からなんか考え方は変わったかな。夢を与える仕事、笑顔を与えたいっていう仕事は、今アイドルっていう仕事は本当に自分にとってこれしかできない唯一の職業かなと思います。ใช่ครับใช่ครับだからそれが僕の仕事。はい。だから僕がやったことに対して笑ってくれるのが嬉しい。
เมื่อกี้ฟังพี่หนุ่มคุยกับเนี่ยทุกคนแล้วแบบมานั่งคิด เฮ้ยนี่เราอยู่มากี่ปีแล้วนะแบบสิบเจ็ด สิบแปดปีเหมือนกันแล้วก็แบบ ถ้าคูณเป็นเลขก็คือเลยเลยครึ่งชีวิตแล้วอะ เออ ก็ นั่งคิดแล้วก็ใจหายเหมือนกันเร็วมาก เร็วมากตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในวงการยังแบบเจอกล้องเราร้องไห้อยู่เลยจริงๆแบบทุกๆงานทุกๆวันที่เราได้ทำอะไรเงี้ยมัน มันสอนให้เราเป็นเราทุกวันนี้พี่หนุ่มคือในตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้ทำเป็นคนเด็กที่ทำอะไรถูกต้องตลอดอยู่แล้วเพราะเราไม่รู้เรื่องเราจะทำอะไรเราก็ทำแต่ ก็ต้องขอบคุณวงการที่ผมอยู่มาเหมือนกันที่เขาคอยสอนในทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องไม่ดีมันก็จะคอยสอนผมให้ผมเป็น หล่อหลอมให้เป็นผมเป็นผมทุกวันนี้ครับถ้าถามว่าพอใจไหมแล้วก็มีความสุขไหมกับทุกวันนี้ก็คือมีความสุขมากครับแล้วก็ อยากจะ เราเราเห็นอะไรเราเคยได้รับโอกาสมาพี่หนุ่มเราเคยได้รับโอกาสมาที่ทำให้เราได้มาอยู่ตรงนี้ วันหนึ่งถ้า ทุกวันนี้มันก็คอยสอนว่า ถ้าเรามีโอกาส จะมอบให้คนอื่นได้บ้างอะ อะไรก็ตามเราก็อยากจะส่งต่อแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกัน ใช่ครับเพราะผมก็เคยเป็นเด็กที่ได้โอกาสมาจากผู้ใหญ่จากทุกๆคนซึ่งถ้าไม่มีพวกคนที่มอบโอกาสผมก็ไม่มีผมทุกวันนี้เหมือนกัน ไม่รู้ตัวว่าเริ่มคิดเมื่อไหร่แต่พอเรารู้สึกแบบนี้เรามีความสุขกับการ มอบให้คนอื่น แล้วเรามอบไปแบบเราไม่คิดอะไรอ่ะเราก็แบบ เราว่าสิ่งนี้จะช่วยเขาได้นะสิ่งนี้จะช่วยเขาได้นะจะทำให้เขาดีขึ้นนะก็ก็ทำไปแล้วเราก็ happy happy คือไม่ได้อยู่เพราะความแบบกดดันไม่ได้อยู่เพราะความคาดหวังแต่เราอยู่เพราะแบบเรามีความสุขที่อยู่ตรงนี้ วันแรกที่ที่ได้ยินก็ สนใจแล้วก็ตกใจว่าที่เขาสนใจเราแล้วก็จะหยิบยื่นโอกาสนี้มาให้เราซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ มันมันยิ่งใหญ่มากสำหรับผมครับคือผมแล้วก็ ชอบประเทศญี่ปุ่นผูกพันประเทศญี่ปุ่นแล้วมันจะเป็นโปรเจกต์แรกที่ร่วมมือกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นและที่สำคัญเราก็จะได้เล่นกับนักแสดงที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยเรารู้สึกว่ามันท้าทายมาก
まあ自分のためでもあるし、お母さんかな。あ、คุณแม่เป็นคนไทยครับ เอ่อแล้วก็ความฝันของผมก็คืออยากทำงานที่เมืองไทย แล้วก็คุณแม่ก็ดีใจใช่ไหม คุณแม่อะชอบดูละครไทยอ่ะ แล้วก็ผมออกละครไทยก็แม่ดีใจมาก ผมอะ อยากออกอ่ะ มันเนี่ย dating game ซีรีส์นี้ออกแล้วผมอะ ดีใจมากอะ เนี่ยแม่อะ ดีใจもちろんใช่ครับรู้รู้ครับでもでも普通のビーエルじゃないですこれは。
ก็จริงๆไม่ได้ลังเลที่อยากจะรับนะครับเพราะเรารู้ว่ามันเป็นโปรเจกต์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะความร่วมมือของสองประเทศแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นซีรีส์ที่ ที่แบบฟอร์มยักษ์อยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันมันได้ทั้งนักแสดงพี่โคจิ ที่เป็นแบบว่าศิลปินดังของญี่ปุ่นแล้วก็ได้รับพี่มาจุฑาวุฒิก็เป็นนักแสดงแนวหน้าของเมืองไทยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
ลอยกันใหญ่เลย
ไม่ยากเลยที่จะตัดสินใจที่จะรับเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่เขาติดต่อมาคุยเขาก็จะเล่าพล็อตเรื่องคร่าวๆอยู่แล้วว่ามันจะเป็นเรื่องยังไงเราก็พอคิดออกอยู่แล้วเพราะว่าพอด้วยความที่มันเป็นแบบญี่ปุ่นไทยอะนะครับมันก็จะมีกลิ่นอายวัฒนธรรมของไทยแล้วก็ญี่ปุ่นผสมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เคยเคยชื่นชอบแบบ ซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจครับ
ยูโดนะฮะแต่เขาติดต่อไป ผมรับเลยครับ ผมไม่ได้คิดเลยเลย <laughs> มีตัวละครให้แบบได้เห็น character ตัวละครอยู่ครับว่ามันเป็นประมาณประมาณไหน แล้วก็ มันก็น่าสนุกดี เพราะว่าเรา เรารู้ว่าเราได้เล่นกับนักแสดงที่แบบจากเป็นต่างประเทศครั้งแรกที่แบบเป็นมาเป็นตัวนำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เรารู้สึกว่าอย่างที่ทุกคนพูดแหละมันดูเป็นโปรเจกต์ใหญ่ แล้วเราก็แบบเอออยากอยู่ในส่วน ส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้เนาะแล้วก็แบบได้รู้ว่าแบบอามาร์ชมาเล่นด้วย แล้วแบบได้เล่นกับฟลุกด้วย มันก็แบบ เขาเป็น top tier ของของในทุกๆด้านนะนี่เป็นของศิลปินญี่ปุ่นก็คือ top tier นี่ก็เป็นแบบ ทั้งนักแสดงทั้งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของประเทศไทย อันนี้ก็เป็นแบบโหตัวแม่ของแบบวงการ
ลอยและลอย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 
วงการซีรีส์วายผมมันแบบเด็กใหม่มากๆแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออดีใจครับดีใจที่ได้เล่นกับเขาพวกเขาครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องราวของของฮิวครับของเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเขาเนี่ยถูกถูกบูลลี่มาตอนเด็ก ซึ่งจริงบูลลี่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันอยู่มีแทบอยู่ในทุกๆสังคมนะฮะเขาโดนบูลลี่เกี่ยวกับ จากคนที่เขารักคนที่เขาชอบดีกว่าทำให้เขาเนี่ยกลัวกลัวที่จะมี มีมิตรภาพมีสังคมมีความรักเลยทำให้เขาอยู่คนเดียว แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเนี่ยมันก็คือเกมเกมหนึ่งครับมันชื่อเกมว่ายูกะ Love Me Please มันเป็นเกมจีบผู้หญิง ยูกะในเกมที่ผมจีบเนี่ยแหละคอยให้กำลังใจคอยเปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้ ทำให้เขากลับมามีพลังในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งจนเขาแบบว่า ตกลงเป็นแฟนกับคนคนนี้ในเกม แต่ว่าอีกความฝันหนึ่งก็เลยเกิดขึ้นมาว่าเขาอยากทำงานกับบริษัทเกมที่ผลิตเกมนี้เพราะเขารู้สึกว่าคนที่ทำเกมนี้ออกมา เอ ไอ ตัวนี้ออกมามันเก่งมากเขาอยากจะไปร่วมพัฒนาแฟนของเขาคนนี้ต่อไปก็เลยตัดสินใจมาสมัครงานที่บริษัทของจุนจิอ่าเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Prism Star Thailand ครับบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทเกมยูกะเนี่ยนะฮะซึ่ง ทีมเขาเก่งมากเราเข้ามาวันแรกเนี่ยแล้วก็มีทีมประกอบด้วยเบ เบเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในทีมที่ร่วมสร้างยูกะ Love Me Please ขึ้นมา ส่วน ส่วนพัดเนี่ย เป็นเพื่อนของจุนจิจากความฝันของเราที่เข้าไปอยากจะทำเกมยูกะ Love Me Please วันแรก บอสเขาตัดสินใจปิดเกมหมดเลย ปิดแล้วผมแบบอ้าวแล้วกูจะเข้ามาทำไมเนี่ยทำไมปิดทำไมเขาบอกว่ามันไม่นิยมแล้วแล้วเขาก็อยากทำพัฒนาเกมจีบผู้ชายแทน ฮิวก็ตามตามที่เล่ามาครับเป็นเป็นเด็กที่มีความฝันมีพลังมองโลกทุกอย่างในแง่บวกแล้วก็เขามีความมุ่งมั่นที่แบบว่า มุ่งมั่นที่แรงกล้ามากแบบคือเขาถ้าเขาตั้งใจทำอะไรเนี่ยเขาต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้แต่เขาเขาเป็นคนแบบ ไม่ยอมแพ้แบบที่มันบริสุทธิ์ใจนะคือ อย่างผมเนี่ยผมอาจจะเป็นคนไม่ยอมแพ้แบบฉันอยากเอาชนะ อืมแต่ว่าฮิวเขาจะไม่แบบ สนใจอะไรเลยขอแค่เอาชนะสิ่งนี้ให้ได้โดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นอืมเขาเป็นคนที่ขับเคลื่อนด้วยพลังบวกจริงๆแล้วก็ เป็นคนที่หมดศรัทธาเรื่องความรักจนจุนจิได้มา สอนเขาเนี่ยแหละยากมันเป็นสิ่งที่ยากสุดในในเรื่องนี้ของผมแล้วคือเรื่องอายุของตัวละครครับ <laughs> คือเออฮิวเขายี่สิบสองอ่าตัวจริงผมสามสิบสอง อืมจ้ะสิบปีสิบปีที่ต้องลงมาแล้วแบบลองคิดดูแบบสิบปี เราให้ตัวเองนึกภาพตอนยี่สิบสองกับสามสิบสองมันผ่านอะไรมาเยอะมากประสบการณ์วิธีการมองโลกทุกอย่างมันมันคนละเรื่องนะสิบปีนี้คือมันเป็นสิบปีแห่งการทำงานด้วย เราต้อง กลับไปไปสู่ยี่สิบสองให้ได้เราต้องดึงความพลังดึงความสดใสดึงความแบบตื่นตาตื่นใจกับ สิ่งรอบตัวกลับมาแล้วก็ ดึงความ ไม่รู้กลับมาเราต้องรู้ให้น้อยอืมเรียนรู้ให้มากครับอืม
ผมเล่นจุนจิ ซี อี โอ บริษัทเกมใช่ไหม
อื
まあ、順次はまあ冷たくて人にクールな一面があるけれども、実際は多分優しいんだけど、やっぱある過去のことをきっかけにね、あの人に心を開かなくなったんだけど、その僕のゲームを愛してくれるヒルと出会って、ヒルがどんどん僕の心のドアをちょっとずつ開けていく、そういうまあストーリーに注目してほしいんですけど、僕自身とはやっぱ真逆のキャラクターだから、なんかやるやとても演じて楽しかったっていうのはありますね。ยากครับยากมากครับมันอยากพูดเยอะนะแต่มันจุนจีต้องหน้าตาต้องเท่อย่างนี้หน่วยแต่แต่みんながふざけてるからやっぱふざけたくなるのよね。
มีเผลอนะมีเผลอบางทีแบบเพื่อนๆเล่นกันอยู่แล้วเล่นด้วยแล้ว
ใช่
แบบลืมลืมตัวลืมตัว
ใช่ใช่
ใช่
ต้องจุนจีเป็นยังไงผมอ่านภาษาไทยไม่ได้ครับฉะนั้น ทางคาราโอเกะกับคาราโอเกะใช่ใช่แล้วก็ผมมาอ่านคาราโอเกะแล้วก็อ่านเยอะแล้วก็พูดเยอะแค่นั้นแล้วก็ซ้อมกับแม่ทุกวันใช่
ต้องท่องโคจิต้องท่องเป็นแบบคำๆเลยครับไม่ว่าจะท่องบทตัวเองแล้วเขาก็ต้องท่องฝั่งผมท่องฝั่งคู่แสดงด้วยเวลาที่เขาเล่นด้วยเพราะเขาก็ต้องรู้ว่าอีกคนหนึ่งอ่ะพูดว่าอะไรเขาจะได้เล่นถูกคือจำเป็นสองสองเท่าสามเท่าของคนของนักแสดงปกติครับ
ท่อง 大変両方大変
ไทยอยู่แล้ว
ใช่
ภาไทย
でもなんか日本語喋るシーンもあるんだけど、なんか分からんけどそれも難しかった。
ยากหมดเลยเหรอ
ภาษาญี่ปุ่นก็ยากภาษาไทยก็ยาก
และในเรื่องรับบทเป็นพัดครับพัดก็เป็นเชฟครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารโต๊ะเงินโต๊ะทองครับผมก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับจุนจิครับผมแล้วก็จะมีความเกี่ยวพันกับ character อื่นๆด้วยที่เขาทำงานบริษัทเนี้ยเพราะว่าเขาก็จะเหมือนพาน้องๆมากินข้าวที่ร้านเราอะไรเงี้ยครับก็ฟุกว่ามีความเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวตัวตนฟุกนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องมีความเป็นแบบผู้นำต้องเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับพี่หนุ่มมันก็ต้องมีความแบบว่า นิดนึงอ่ะเออแล้วเรารู้สึกว่าเรายังดูเรายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยยังกองกองแกงแกงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ค่อนข้างต้องปรับตัวให้มันต้องมีความสุขุมเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยมีความเป็นผู้นำนิดนึงแล้วก็ในเรื่องก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบคนเจ้าชู้เออไม่ค่อยชอบคนเจ้าชู้เพราะที่บ้านเขาจะมีปมจะมีปมกับที่บ้านอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกับคู่ของเราก็คือเบซึ่งก็เห็นครั้งแรกก็รู้สึกไม่ค่อยประทับใจเพราะว่าเขาพาสาวมาที่ร้านเราเยอะอะไรอย่างนี้เออก็ดูเจ้าชู้อะไรเงี้ย
เจ้าชู้
แต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่าต้องมามาต้องมาทำงานด้วยกัน
ในเรื่อง เป็นเบครับ จริงๆเบเนี่ยคือก็ตามเนื้อเรื่องก็คือเป็นเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ในบริษัทของจุนจิฮะแต่ว่าพื้นเพของเบเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนที่ฐานะดีมากๆคือที่จริงที่บ้านก็มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะชอบ โปรแกรมเมอร์เป็นอยากอยากเป็นเป็นโปรแกรมเมอร์ก็เลยรู้สึกว่า บอกกับที่บ้านว่าขอเวลา ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก่อน ก็เลยเข้ามาอยู่ในบริษัท ของจุนจิเป็นโปรแกรมเมอร์นะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องความเจ้าชู้เนี่ยผมรู้สึกว่าเบเนี่ยเป็นคนที่เขาวิ่งตามหาความรักแล้วกัน แล้วก็เป็นคนที่ต้องการความรักแล้วเขารู้สึกว่าถ้าเขาคุยกับใครแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเขาก็จบเลย มันก็เลยเหมือนว่า เป็นคนเจ้าชู้แต่จริงๆผมว่าเขาเป็นคนที่มองตาเป็นคนที่วิ่งตามหารักแท้มากกว่าแต่ว่า character มีความเหมือนว่าส่วนอื่นๆ part อื่นๆ part ความเฮฮาอะไรเงี้ยผมว่ามีความคล้ายโอเค ผมว่าบทตัวละครตัวของผมอะน่าจะปรับน้อยที่สุดแล้วในในถ้าเทียบกับสามคนแบบว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ปรับเยอะ ครับผมอาจจะมีแค่แบบ คำศัพท์ของเวลาพูดเกี่ยวกับโปรแกรมโปรแกรมเมอร์หรืออะไรเงี้ยที่มันอาจจะต้องต้องต้องไปศึกษาระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละโคจิก็ก็จะเป็น feel ต่างหน่อยเพราะปกติแบบเราก็จะแทบจะเจอกันในวงการอยู่แล้วมันเหมือนพี่น้อง วงการไทยมันจะเหมือนพี่น้องรู้จักกันหมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
วงการมันแคบวงการมันแคบ <laughs>
แต่แคบแต่ว่าพอเป็นโคจิก็จะพอเป็นคนญี่ปุ่นเราก็ต้องแบบทำการบ้านเยอะหน่อยเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเราแบบไม่เคยเจอเขามาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเจอแล้ว เราลืมสิ่งที่เราเตรียมตัวมาไปหมดเลยมันคือโคจิทำงานง่ายมากปรับตัวง่ายมากแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าโคจิอ่ะเขาสามารถ ทำงานกับใครก็ได้ในโลกใบนี้เพราะเขามีความแบบ เขามีมี sense ที่แบบ ไว หัวไวเก่งดูแลตัวเองได้อะ
อย่างของฟุกมีไปเวิร์กช็อปกับพี่โคจิมีอ่านบทด้วยกันเหมือนวันหนึ่งเองมั้งครับวันเดียวเพราะว่าในเรื่องคือมันต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ไม่ได้รู้จักกันไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆพอ part การทำงานจริงๆอ่ะมันทำงานง่ายมากเพราะว่าอย่างที่พี่มาร์ทบอกพี่โคจิเขาเป็นคนที่แบบ
ได้เจอ
friendly มากๆเขาเป็นคนที่แบบน่ารักอะเป็นคนตลกอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบเข้ากันได้แบบ
ใช่ชิล
ง่ายอะไรเงี้ยฮะกับทุกๆคนเลยอะไรเงี้ย
いやーもう幸せもんですよ。もうね、なんかね、この人たちでよかったなって心から思うし、マーチと出会えて、フルークと出会えて、ユートと出会えて本当に嬉しいし、なんかね、本当に僕はみんなめっちゃ褒めてくれるんだけど、支えられてこのドラマを撮りきれたので、なんかこれから宣伝活動していくにあたって日本でみんなの名前もね売っていきたいし、どうやって恩返ししていけたらいいかなっていうのを日々考えてる。だから出会ってよかったなって思います。そういう存在。なんか変えることはないけど、その迷惑をかけたくないなって毎日思ってて、みんな順は待遇当たり前やと思うけど、俺だってそれを当たり前にしたいし、僕の芝居でこのさんにんの芝居をに迷惑かけたくない気持ちがすごくあって、今日だって全部タイ語で喋りたいけどやっぱり難しいし、やっぱ努力が足りないなって日々思うし、なんか甘えてましたけど、やっぱその芝居をしている時にどんだけみんなのなんか芝居してる中でいい芝居をするかっていうのが僕のこの挑戦ではあった。
คือเรื่องนี้ด้วยความที่เอ่อผม มีอะไรต้องโฟกัสหลายอย่างมาก คือผมก็จะ ปกติผมเป็นคนชอบให้กองมันเฮฮานะ แต่ว่าพอเรื่องนี้ผมแบบต้อง บทมันเยอะด้วยอะไรเงี้ย แล้ววันบางวันก็ถ่ายเยอะมาก ผมก็จะแบบจริงจังโฟกัสกับบท แต่โชคดีคือได้โคจิเนี่ยแหละ เขาเป็นคนคอยแบบ build feel build ทุกอย่างขึ้นมา เพื่อเขาอะเป็นคน เท่าที่ผมสัมผัสคือเขาจะเห็นใครเขาจะสังเกตหมดว่าใครแบบกำลังแบบกังวลไม่ happy อยู่เขาจะแบบไปบิวเชียร์คนนั้นขึ้นมา บางทีแบบกองเครียดๆอะไรเงี้ย คือบางทีผมก็ทำงานผมก็มีเผลอเครียดๆแหละ แต่โคจิอาจจะเป็นตัวแบบทำให้ กองแบบ mood สดใสขึ้นมาใช่ ก็ต้องขอบคุณโคจิด้วย ขอบคุณยูโดขอบคุณฟุกด้วย คือคอยให้กำลังใจกันและกันตลอด เพราะว่าเรื่องนี้ผมแบบค่อนข้างเครียด
การทำงานมันสนุกสนานมาก พี่โคจิเขาก็จะเป็นตัวที่แบบว่า คอยสร้างรอยยิ้มให้กับคนในกองอะไรเงี้ยพี่มาร์คเขาก็เป็น professional ในการทำงานอยู่แล้วเออพี่ยูโดเขาก็จะเป็นสายแบบว่า เข้ากับคนเก่ง คุยเก่งแล้วเขาก็จะแบบว่าสนุกสนานเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยเวลาเข้ากันทั้งสี่คนหรือว่าทุกๆคนอีกก็สนุกสนานนะฮะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเป็น
อืม
น้องเล็กของทุกๆคน
จริงๆเราก็เหมือนเป็นทีมที่ลงตัวเนอะ
ใช
จริง
เออถ้ามันแบบมีคนเออ
่ฮะ
มันแบบดีอะ
มันดีใช่
ไอ้ยสุดยอดว่ะ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย ตรงไหนเนาะ
ซีที่พูดภาษาไทยเยอะๆหรือเปล่า
เอออ่าตรงไหนนะ
อ่านี่ไงแถลงข่าวไหม
อ่าแถลงข่าวนะ
เออพูดได้ป่ะ ก็คือเป็นซีนอืมแถลงข่าวพูดได้แค่นี้
ข่าวชิงแถลงข่าวในแถลงข่าวใช่ไหม
อืม
อืม
คือขยายให้ คือแบบประมาณว่าแถลงข่าวเขาต้องพูดเยอะ
อืม
เวลาคนเราแถลงข่าวแบบ
<laughs> บท
เหมือนเวลาผมแถลงข่าวมันต้องพูดยาว
เออ
อืม
นั่นแหละ แต่เขาต้องพูดภาษาไทยแบบ คือตอนผมอ่านบทผมขนลุกเลย
จริง
สามหน้าสี่หน้า
เนาะ เออ
บทแบบสามหน้าเนี่ย แล้วเขาต้องพูด แต่เขาทำได้
อ๋อ あーบอกยังไงดีนะあのいちわからじゅうにわ全部もらってたから、もういちわからじゅうにわを全部覚えてたから、でも覚えたけどいちわからごわまで覚えたんやけど、ろく、なな、はちをやるといち、に、さん、よん忘れていくのよ。これが大変だから、繰り返し繰り返し。違う、あとこういち、いちからさんを完璧に覚えてたんですけど、一番最初に撮ったのはじゅういちわやったんですよ。で、そのこのなんていうの、ランダムな撮影順が結構大変だった。
มีหลายฉากที่ผมแบบจำไว้แล้วก็เฝ้ารอที่จะดูตอนดูตอน on air มากๆเลยแบบ แล้วมันก็มีหลายฉากที่เซอร์ไพรส์ตัวผมเองเหมือนกันในฐานะนักแสดงแบบ
อืม
คือพอเราแบบเล่นกับโคจิอะเขาเป็นเขาเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมคือปกติเราเล่นกับคนไทยแล้วก็อาจจะแบบคุยกันละเอียดอะคุยกันเยอะอะเขาเรียกเตรียมกันเยอะ เตรียมมันเยอะจนแบบเหมือนเข้าซีนมันก็จะออกมามันก็ดีสมบูรณ์ในแบบที่บทมันอยากให้เป็นแหละ แต่พอแบบเป็นโคจิเองอะพอเราแบบทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วมันจริงอะมันมันไม่ถูก set up มันจะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ออกมาในซีนเยอะมาก
อืม
บางทีแบบบทเป็นแบบนี้แต่เราเล่นกันไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเอ่อโคจิกับผมเล่นไปตาม
feeling
feeling ตัวละครณเวลานั้นจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันเซอร์ไพรส์ผมมากเลย
อืม feeling ตอนนั้น
แล้วผมก็รอดูมากๆ ในฐานะนักแสดงเองผมก็เซอร์ไพรส์เอง แล้วก็เฝ้ารอที่จะเห็นเอ่อซีนซีนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
ความโรแมนติกแหละฮะเยอะเลยแหละครับผมเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นพูดถึง
<laughs> เต็มไปหมด
เรื่องความรักแหละครับความรักแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่ตัวละครแต่ละคู่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามดูครับเพราะว่าความโรแมนติกเนี่ยมันมีอยู่แล้วแน่นอนทุกคนก็จะได้เห็นความน่ารักสดใสของแต่ละตัวละครครับ
คือผมเอาจริงนะผมมาอยู่สองเหมือนอยู่สอง part แล้วกันผมจะอยู่ฝั่งทั้งออฟฟิศแล้วก็ฝั่งที่ไปบ้านเขาไปร้านอาหารเขาซึ่งฝั่งออฟฟิศเนี่ยจะมีความ
Seriously.
comedy อยู่ระดับหนึ่งแต่ถ้าไปฝั่งเนี้ยจะมีความดราม่ามีความแบบจริงจังในชีวิตอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแล้วยิ่งผมกับมาร์ชเวลาเข้าซีนด้วยกันเนี่ยคือ comedy เลย
うん。
comedy เลยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ comedy เยอะผมว่า
うん。
น่าจะแทรกแทรกในทุกๆ อี พี ในทุกๆแบบห้านาทีเลยดีกว่าว่าจะมีความ comedy อยู่ผมว่าในคู่เขาอ่ะก็
うん。
comedy เยอะเหมือนกันแต่อะของผมอาจจะอาจจะน้อยหน่อยแต่มันจะมี moment บาง moment ที่ก็จะมีความทั้ง comedy มีทั้งความดราม่าอยู่อะไรเงี้ย
romantic comedy ดราม่าเส้นทางคู่ผมมันค่อนข้างไกลแล้วก็วิบากอะ ผมไม่รู้พูดยังไงมัน
จริง จริง
มันยากมากครับคือลองคิดภาพตามมันบอสกับเด็กที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ซี อี โอ นะครับกับ คนญี่ปุ่นกับคนไทย ทุกอย่างภาษาก็ต่างวัฒนธรรมก็ต่างความคิดก็ต่างนิสัยก็ต่าง แล้วเขาดันมาปิดสิ่งที่ผมรักเอาสิ่งที่ผมรักออกไปอีกอะไรเงี้ยแต่ แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง สิ่งไหนเป็นตัวแบบเอ่อทำให้กำแพงที่อยู่กั้นตรงระหว่างคู่เนี้ยมันหายไปมัน
อืม
เส้นทางมันไกลครับแต่มันก็เกิดขึ้นได้
รอดู
อืม
อืมใช่
うずうずするよね、見てて。
มันหงุดหงิดน่าหงุดหงิดใช่ไหมฮะอ๋อคือแบบอุปสรรคเยอะนั่นแหละอะจึ๊จึ๊จึ๊ไม่ได้
นะเนี่ย
อ๋
ไปต่อสักทีอ่าโอเคโอเค
งีดเออ
อ
Dating Game นะครับเดทเกมนี้ต้องได้ใจนายนะครับทุกวันจันทร์นะครับสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint ยี่สิบสามครับ
ครับผมแล้วก็ดูฉบับแบบ Director Cut ได้ที่ TrueVisions Now นะครับผมสามทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับผม
ครับ
ครับ
ไม่มีโฆษณาคั่นด้วยนะฮะ
ครับแล้วก็
ครับผมญี่ปุ่นด้วยไหมครับ
ญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นก็ดูได้ครับอ่าภาษาญี่ปุ่นไหมเนี่ย
ไทยก็ได้
อ่าแอปพลิเคชันเลนมิโนดูได้ครับเอ่อเวลาว่าห้าทุ่ม
อืม ห้าทุ่ม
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 ครึ่ง
ครึ่งอ่
ครึ่ง
ครึ่งครับ
ครับ
า
อืมว่าภาษาญี่ปุ่น
คนดูหน่อยครับ
ครับ
ภาษาญี่ปุ่น
えー、日本人はですね、えー、アプリケーションレミノで見れますから、にじゅうさんじはんで見れますので、ぜひ皆さん見てください。
ครับฝากซีรีส์ด้วยนะคร
ครับ
ฝากด้วยนะคร
ครับผม
ับ
ั บ
Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนายวู
ขอบคุณคร้ับ